สวัสดีครับพบกับผม Kurama เช่นเคยนะครับในเกม Ranger นะครับ ในผมก็จะมารีวิว ผีตัวนี้นะครับผี ก็ ผมไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่แต่ว่าผมจะมารีวิวนะตัวนี้ ตัวแจกฟรีคอลโบเดนนี่นะครับ รีวิวร่างธรรมดานะครับร่างธรรมดาแล้วก็เป็นอัลตร้า มันเหมือนแมงมุม อารมณ์เหมือนกับแมงมุมขี่แมงมุม มือก็ เป็นปีศาจแมงมุมประมาณนี้ แล้วก็ มือยาวๆเหมือนกับลูฟี่ อาจจะเป็นคำใบ้ก็ได้นะครับว่า คอลโบ เดือนธันวาคมอาจจะเป็น ลูฟี่นะครับ ก็ เป็นแนวคร่าวๆนะ ส่วนกระเป๋ารถแรกก็ไม่มีครับก็เลยไม่ได้ใส่มา ร่างธรรมดาเรียบร้อยแล้วครับเลยเป็นร่างอัลตร้าบ้าง ว่ามันจะ เก่งหรือเปล่าหรือว่ามัน ยังไง เราตะข่ายโคตรเกลียดเลย ได้บ่อยจัด ถ้าเก็บทำทีร้อยนี่ ผมว่า ได้แบบสวยงามเลย ผมเรียกว่าผีแล้วกันตัวนี้ ไม่อยากเรียกชื่อมัน ไอผีแล้วกันไอผีแล้ว รีวิวดัน เมฟิสโตแล้วกันมันเป็น สไตล์ของผมแล้วนะ ดันเมฟิสโต สักสองรอบ กำลังดี ก็รีวิวเสร็จแล้วก็จะเปิดคลิปท้ายคลิปนะครับ เปิด ตัวละครคอลโบเดือนนี้300รูบี้นะครับ ก็ อาจจะเป็นคำบอกใบ้ก็ได้ครับ นี่ครับมือยาวครับมือยาวเหมือนกับลูฟี่เลยครับวันพีซ มันคำราม โอ้โหมือยาวชิบหายเลย ต่อยเมฟิสโตทีเดียวตายครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ออกแบบตัวละครตัวนี้ผมรู้สึกโคตรเกลียดยังไงไม่รู้อะ หรือว่าผมมีอคติกับมันก็ไม่รู้นะมัน ที่มันก็น่าเกลียดเลย เรียกว่าตัวผีแล้วกัน ตัวประหลาดครับตัวนี้ ถ้าเป็นพระเอกแจกฟรีเนี่ยตัวละครพระเอกแจกฟรีเนี่ยผมไม่ว่าเลยแต่ว่าตัวนี้ ก็ตามนั้นแหละนะครับ วิวแบบประมาณนี้นะครับ เกียร์ก็เกียร์ฟรีด้วยนะครับ เกียร์จริงๆไม่ค่อยมี เอ๊ะที่เขาชอบรีวิวกันด่านที่เท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวก่อน ด่านที่ ด่านนี้หรือเปล่า ไม่ครับด่านยากนี่ครับที่เขาชอบรีวิวกัน มันใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ ก็ไปรีวิวสักหน่อยแล้วกัน ก็ยากอยู่ด่านนี้ นี่ไง ถึงกับกระเด็นเลยขี้ แหกเลยเรียบร้อย ไม่น่ารอดอ่ะ เรียบร้อยครับป้อมแตก ก็ตัวฟรีก็ประมาณนี้แหละครับก็ อย่าไปคาดหวังอะไรกับตัวฟรีครับ แล้วก็เป็นตัวละครที่แบบ ไม่ชอบด้วยรู้สึกว่ามัน ไม่ชอบอ่ะตัวนี้ ส่วนตัวนะ ก็ ลาไปก่อนนะไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมครับ ก็สวัสดีครับ พบกับผม Kurama นะครับ ก็ จะมา ID 3 นะครับหมดโฟกัสชาใน ID 3 นะครับ ลุ้นตัวละครคู่เทพเดือนนี้นะครับ300 รูบี้กับ ID 3 นะครับ 1 2 3 เลยนะครับ มาเลยนะครับ มาเลยนะครับ มาเลยมาเลย โอ้โห ร็อกเก็ตชาน เฮ้ย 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 ไม่มาจริงดิ โอ้โห โคตรเกลือครับ sorry ก็ จุกครับ ก็ 300 รูบี้ไม่ได้ครับ ก็อย่าหาเปิดนะครับ นี่เป็นคลิปนี้ก็เป็น แนวทางสำหรับคนที่ คิดว่าเปิด300 รูบี้นะครับ เจ็บครับ จุกด้วย ก็ ลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ